สุดยอดในความย้อนแสง
กูอะไม่ย้อนกูต้องเดินหลบมาตรงนี้ไงเรา
เสียงเรือดังมาก
ครับก็
ไปไหนไม่รู้อะไปไหนนะ
ไป
ไปกินอาหารไปดูเรือ
ไป ไปเอามะนาวไปลอยทะเล
ไปดู เอาไปดูหลักกิโลที่อยู่กลางทะเล
ไปดูน้ำ ไปดูน้ำกลางร้านเฮ้ย
ใช่ แม่น้ำกลางร้านไม่ใช่ไปดูร้านกลางกลางน้ำร้าน
กลางละ กลางร้านน้ำ น้ำร้านกลาง
น้ำน้ำน้ำกลางไม่ใช่
โอ้ย ร้านกลางน้ำอะ
เออร้านกลางน้ำเห็นว่าอย่างนั้นนะครับก็ไม่ใช่อย่างนั้นความจริงคือเราไปดู
โบตั้งนาน หัวเราะ
หลักไอ้นี่หลักทะเลที่หลัก
หลักทะเล
หลักกิโลกลางทะเล
หลักทะเลกรุงเทพไม่ใช่หลักกิโลกลางทะเล
ความจริงคือเมื่อก่อนนะมันเป็นผืนดินแล้วก็
จม
ถูกเซาะไปเรื่อย
ถูกซอยไปเรื่อยๆจนพื้นดินหายไปหมดก็เหลือแต่หลักหลักทะเลหลักอยู่กลางทะเลประมาณนั้น
อ๋อ หลักทะเล เด่นมาก
โอเคก็เดี๋ยวดูวิวดีกว่าเนาะเออพวกเราช่างแม่ง
ๆดูวิวกันไปดีกว่า
ดูทำไม
ใช่ เห็น
อยู่ข้าง
ไม่ค่ะ
อยู่ข้างเขาใหญ่ มาไกล
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนะใช่เขาใหญ่ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้เว้ย
โอเค
ใจมาก
ตอนนี้เราลงจากเรือแล้ว
หายมาโอ้ยนิดนึง
แล้วเราก็ รู้สึกว่า
เรากำลังเดินเข้าใกล้หลักทะเล
เย็นมากครับ
เออค่อนข้างเย็นอยู่นะ นั่นพระอาทิตย์
รู้สึกแย่งพูดอยู่ ทีละคนทีละคน
อ่ะโอเคแม่ง dead air เฉยเลยโอเคลงจากเรือมาแล้ว
เด็ดเด็ดแอร์เด็ดแอร์
ตรงนี้เป็นจุด
awkward moment
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นสะพานที่เขาตีขึ้นมาให้อ่า เดินเล่นได้ เมื่อกี้ลองอ่านประวัติดูอยู่ตรงนู้น มันมีเขียนอยู่ว่าตรงนี้เพิ่งเปิดมาเมื่อประมาณสัก ไม่ไม่ถึงปีด้วยมั้ง เปิดอย่างจริงจังที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยประมาณห้าตุลาสองห้าห้าหก
ห้าหกเองเนี่ย
ใช่
ปีที่แล้วเนี่ยนะ
<laughs> ก็ไม่เขียนอย่างนั้นแต่ความจริง
ตุลาห้าหกเนี่ยนะ
ความจริงเขาคงเปิดมาก่อนหน้านั้นแหละ แต่เป็นทางการเนี่ยคงช่วงนั้นแหละ
ว้าว
เออ
เก็บตังค์เป็นทางการ
เออเก็บตังเก็บตังเป็นทางการอะไรประมาณนั้นแบบทุกอย่างเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรเป็นทางการ เพิ่มตังค์
ทีนี้ ทำไมตรงตรงนี้ถึงเป็นจุดที่ เขาได้มาเที่ยวกัน คือต้องบอกว่าแต่เดิมตรงนี้เป็นแผ่นดินนะ เดี๋ยวให้จ๊อบลองแพนดูรอบๆก็ได้ คือตอนนี้ไม่เหลือซากของแผ่นดินเท่าไหร่ละ
ทะเล
นี่
เออ
แนวทะเล
ก็ทีเนี้ยครับ มันด้วยความที่มันอยู่ตรง ริมทะเลริมชายฝั่งอะไรเงี้ย มันถูกกัดเซาะมาเรื่อยๆ
จะลิงตะลิงซะแล้ว
เย้
เย
มันแม่น้ำสินะ
้
ก็มันถูกกัดเซาะมาเรื่อยๆ จนกระทั่งแถวเนี้ยก็กลายเป็นทะเลไปในที่สุด แล้วก็สิ่งที่ยังหลงเหลือจากที่บ่งบอกว่าเป็น แผ่นดินมาก่อนเนี่ยมันจะมีหลักกิโลของเขต Bangkhuntien แต่มันไปอยู่กลางน้ำแล้วตอนนู้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก็ตอนนี้เรากำลังสถานที่ท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวมาชมแต่ดูจากกล้องมันคงจะไม่เห็นเท่าไหร่เพราะมันเล็กมากอะเล็กแบบมองไกลๆนึกว่าศาลพระภูมิอะ
ก็ใช่นะ
เออก็เดี๋ยวลองให้ ลองแพนดูรอบๆก่อนเป็นจุดที่น่าเดินอยู่เหมือนกันเขากันไว้ที่ที่ที่น่ามาพักกับครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ว่าเรือจะมีตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเท่านั้นเพราะฉะนั้นคงไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันคงได้ดูแต่พระอาทิตย์ตกที่นี่ ที่เขาจะดังกันที่เนี่ยครับแต่ว่า
ค้างคืน
ค้างคืนก็มึงก็เอาตั๋ว
ขึ้น
ตั๋วไอ้นั่นนะฮะมึงก็ฉีกแล้วโยนทะเลไปแล้วมึงก็ไม่ได้กลับนะฮะ
ให้บาร์กิน
อ่าโน่นตรงนู้นเป็นหลักกิโลไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าในกล้อง
คือคนถ่ายตัวสูงไปสักมุดเข้าไป
ขอโทษนะครับที่ผมพูดตัวเตี้ย
เดนกูก็ไม่มีด้วยนะ
บอกมีบอกมีตัวเลขด้วย
ลิฟลิฟนู่นนะฮะ
นั่นน่ะ นั่นคือหลักกิโล ซึ่งในกล้องแทบจะมองไม่เห็น
ใช่แทบจะไม่เห็นเลยจริง
มองด้วยตาเปล่าก็แบบ เล็กมาก ลองคิดดูแล้วกันเมื่อก่อนแผ่นดินมันอยู่ถึงขนาดนั้นน่ะ เลยไปอีกอ่ะ
ๆอืม
แล้วตอนนี้นี่แบบตอนนี้เป็นทะเลมาหมดแล้ว นี่คือการกัน กันแรงทะเลให้แบบให้มันชะลอความเร็วแล้วก็ความแรงลง ตรงนี้จะมีจะไม่มีตะกอนผืนดินเยอะขึ้น สวยจังถ่ายรูปก่อน <laughs> นอกเรื่อง
ไม่ได้เตรียมบทพูดมา
<laughs> กะมาเที่ยวอย่างเดียว
เป็นตัวประกอบ
เป็นตัวประกอบนะฮะ
กรอกเข้ามา
ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมบทพูดมาเหมือนกัน
Google Google อะไรไม่หาเลยที่นี่ที่ไหน ไม่รู้เลยเพิ่งรู้เนี่ยว่า
เฮ้ยมึงเป็นคนแถวนี้ไม่ใช่วะ
ว่า ว่ามียักษ์ทะเลไม่เคยมานะ ความความน่าไปของสถานที่มันจะแปรผกผันกับระยะทาง
อืม
ยิ่งใกล้ยิ่งจะไม่อยากไปเพราะมันใกล้
เออไม่เถียงว่ะ
แต่บางทีที่ใกล้ๆก็เป็น rare item ก็มีนะ ตอนนี้เรากำลังเดี๋ยว
รอพระอาทิตย์ตก
รอพระอาทิตย์ตกแต่
กับรอเรือหมด
ใช่กำลังไม่รู้ว่าอะไรจะ
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดก่อนถ้าเกิดเรือหมดก่อนก็ซวยไป
อะไร ณขณะนี้เวลา โอ้ห้าโมงสามหก
ห้า
อีกตั้งสี่สิบนาทีแน่กว่ามันจะตกแต่ตอนนี้ลองให้จ็อบแพนหันไปดูพระอาทิตย์สวยมากแต่
ดูความเป็นสวรรค์
เออมันดูแบบมีออร่ามีลำแสงแต่ดูแล้วไม่เห็นก้อนพระอาทิตย์แล้วอะ
ออร่าเจิดจ้า ก็ดีมันต้องไปมุมตรงนู้นอาจจะเห็นอยู่ คือเมฆก็บังได้โคตรจะ ท้องที่เลย
เป็นออร่านะครับ แล้วเราก็ถ่ายร้านเขา
ดูท้องฟ้าไม่สามร้อยหกสิบองศาไม่มีเมฆนะมีเมฆเป็นพระอาทิตย์
จริง จริงครับ
โอเคฮะก็ เราคงไม่ได้ภาพของพระอาทิตย์ตกดินที่นี่มาฝากกันเพราะว่าวันนี้เมฆด้านล่างเยอะมากซะจนแบบว่าคงปิดบรรยากาศในการที่แบบเห็นพระอาทิตย์ตก แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็ยังได้ดูแบบสถานที่สวยๆมาเที่ยวกันในราคาห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดอยากจะทานอาหารเพิ่มก็มีร้านอาหารทะเลอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ยังไงก็ลองมาดูได้มีเรือเริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแต่หมดกี่โมงไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามีเรือจะกลับหรือเปล่า
คุณคุณว่าหกโมงนะฮะ
โอเคยังไงเรามาดูกันสถานที่ที่ไม่ค่อยมีใครได้มานะในกรุงเทพไม่มีใครรู้ว่ากรุงเทพตรงนี้ติดทะเลแล้วแบบว่า
หรือเขาอาจจะมากันหมดแล้วแล้วเราเพิ่งรู้หรือเปล่า
กลัวจะเป็นอย่างนั้นนะสิ <laughs> ไม่ใช่ละ
เขาจะมาจากฝั่งอื่น
โอ้จากอ่าวไทยใช่ไหม
เออ
เข้ามา
ถ้าเกิดว่าอยากนั่งล่องเรือแบบว่าเรือหางยาวอย่างเงี้ยฮะมันนั่งแบบว่าเรือมอเตอร์หางยาวมาแล้วแบบมาอยากนั่งเย็นๆมีป่าโกงกางหรือถ้าเกิดหน้าร้อนก็แบบมาดูแบบว่าอารมณ์แบบสบายๆลมพัดใส่หน้าก็ที่นี่ก็น่าแนะนำอยู่วิธีการมาก็มาลงมาทางถนน Bangkhuntien ชายทะเลมา search ใน Google ว่าโรงเรียนพิทยาลงกรณ์แล้วจะมีท่าเรืออยู่ตรงข้ามชื่อบาง Bangkok Sea View จะเป็นท่าเรือเสียห้าสิบบาทก็ยังไงมากันได้
ไม่ต้องพยายามทำอักษรอักษรมือไว้มะนาวอะไรของมึงนะ
เผื่อคนเขาไม่ได้ยิน
เออเอาเอางั้นงั้นมะนาวอยากจะฝากอะไรไหมฮะ
สวยครับฝากอะไรดี
<laughs>
ฝากรอยเท้า
โอเค
กลับได้มั้ง
เอาลาดีกว่า
ไม่กลับตอนนี้ก็กลับตอนเช้าอ่ะ
เอาจบ bye bye หน่อย
อ่ะ
ก่อนฝากก็จะมีจ๊อบกระโดดน้ำเป็น <laughs> อนุสรณ์สถานนะ
เฮ้ย